จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปหาดูได้ครับที่ Store Top Up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา Store Top Up ที่ใน Line แอปได้ครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA สิบหก หรือว่าเกมอื่นๆ ราคาถูกไปดูได้ครับที่ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ โอ จี แล้วถ้าใช้รหัสของผม เอ็น เก้าสิบสี่ คุณจะได้ลดอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel inat เก้าสิบสี่ วันนี้เปิดแพ็ค Team of the Week อาทิตย์ที่ สามสิบห้า นะครับผม ก็สำหรับ Pack Opening อาทิตย์เมื่อก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เปิดครับ เพราะ Team of the Week ที่ผมดูจากเมื่อก่อนหน้านี้มันไม่กับค่อยดีเท่าไหร่อะครับผมแต่ตอนนี้ผมยังกับต้องรีบเปิด Team of the Week Pack ของผมแล้วครับ เพราะซีซั่นอย่างกับฟุตบอลอะเกือบจะหมดแล้วครับที่อังกฤษนี่แปลว่าอย่างกับเออเราจะไม่มี Inform Card จะไม่มีอะไรผมก็ถ้าผมดองไปไว้ ผมก็เสียไปเปล่าๆครับเพราะ Inform เราก็จะไม่ได้ใช่ปะ Team of the Week อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ สามสิบห้า นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนเดิมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมมีแค่เนมาเอ่อเก้าสิบเจ็ดไอน์โรแบนนะครับผม เก้าสิบเอ็ดฟิลิเปคูติโนแปดสิบเก้า นอกนั้นไม่เกิน หนึ่งแสนนะราคา ผมไปเช็คราคามาเรียบร้อยแล้วครับผมเนมาเนี่ย เก้าสิบเจ็ด เป็น walk out นะครับผมได้ประมาณล้านเอ็ดล้านสองนะครับฟิลิเปคูติโน walk out เหมือนกันครับผม แปดสิบเก้า ประมาณ สามสี่ แสน แล้วก็ไอ r อนโรแบนครับผม walk out คนที่ สาม นะครับ เก้าสิบเอ็ด rating ราคาประมาณ สามสี่ แสนเหมือนกันนะครับผม Team of the Week อาทิตย์เนี้ยมี สี่ walk out ครับผมมีเนมาคูติโนไอ r อนโรแบนแล้วก็แอโยนัสครับผมตัวนี้ มาครับผมเดี๋ยวเรามา warm up กันครับผม warm up Team of the Week Player Pack อุ่นเครื่องครับผมปะไม่ใช่ walk out รู้แล้วครับ เราไม่ได้หรอกครับ walk out เนี่ย เพราะ Team of the Week อาทิตย์เนี้ยดูดิ นี่แหละครับผม Vestergaard เนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมได้มันอีกนะ เดี๋ยวผมได้มันอีก ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นอะทุเรศครับผม Team of the Week อาทิตย์เนี้ยทุเรศละ มา ลุยกันครับ Premium Team of the Week Pack Music ไปไม่ใช่ Walk out มันได้ยากครับ Walk out เนี่ยมันได้ยากครับ มิชชี่บัตชูวายบัตชูวายอะไรไม่รู้ครับ แต่โอเคครับ แปดสิบสี่ เนี่ย เราได้แต่การ์ดอย่างนี้ครับผมถ้าเราเปิด Team of the Week อาทิตย์นี้นะนัชโชฟนันเดสแล้วก็ไอหมอนี่อีกแล้ว บอกแล้วครับผม บอกแล้วว่าผมต้องได้มันอีก แปดสิบสองเวสเตอร์การ์ดแปดสิบสองเวสเตอร์การ์ดนี่ครับผม โอ้โห หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น สองหมื่น ประมาณ สามหมื่น ก็ ห้าหมื่นครับจากแพ็คนี้ มาขอแพ็คสุดท้ายขอ walk out ครับ ขอคูตินิโอก็ได้ ผมอยากได้ฟิลิเป้คูตินิโอเนี่ย แพ็คสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมมีอีกครับผม Ultimate Team of the Week Pack จาก FUT Champion อาทิตย์นี้ผมได้ ยี่สิบเก้า ในโลกครับ ผมแปลว่าผมมีละ ดองไว้ สอง Ultimate Team of the Week Pack มาช่างมันเถอะเรามาลุยอันนี้กันเลยครับ ที่จริงผมอยากดองแต่เรามาลุยกันดีกว่า ขอหน่อย มา เฟลเคา yes โอเคเว้ย แปดสิบเจ็ด สูงที่สุด Pack Opening อาทิตย์นี้ครับผม เสียดายเราไม่ได้ Walk Out โยนัสไม่ได้ Walk Out ไม่ได้สัก Walk Out เลยมีสี่มีสี่นักเตะที่เป็น Walk Out แต่เราไม่ได้สักตัวแล้ว แล้วก็มิชชี่บัตชวายีอีกแล้วครับ ก็ดีนะ ที่ผมได้บัตชวายีมาเนี่ย เพราะมันแพงอยู่ครับดีกว่านักเตะละ หมื่น อย่างกับลุกส์เนี่ย หมื่น แน่นอนครับผม แปดสิบเอ็ด แต่รามาดาวฟาลเคาครับเราได้มา ดีที่สุดอาทิตย์นี้ โอเคเว้ย เอาเว้ย สี่หมื่น เออประมาณ สี่หมื่น เอาเว้ย รวมๆหมดนะครับผมจาก สาม แพ็ค Team of the Week Player ที่ผมเปิดไปในนะครับแอมได้กำไรคืนประมาณแสนสามมั้งแสนสามแสนสี่ยังไงอย่างเงี้ยก็ทุเรศนิดนึงครับ เพราะแพ็คผมเปิดไปเยอะนะ ขนาดอย่างกับนี่จากแพ็ค Elite หนึ่งนะครับผมเราได้ สอง Team of the Week Pack เนี่ย เราน่าจะได้ประมาณสัก สองแสน สามแสนอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคครับ ก็จบไปก่อนแค่นี้นะครับ Pack Opening วันนี้ ก็โอเคครับ ไม่ทุเรศเท่าไหร่ประมาณแสนสี่แสนอะไรอย่างเงี้ย เราได้ทุนคืนจาก Pack Opening นี้ครับ ก็โอเค ทุเรศนิดนึงแต่ก็โอเคครับ เอาได้อยู่ เหมือนเดิมครับผมอย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาพบหาผมได้ที่ Facebook inat เก้าสิบสี่ นะครับผม ลิงก์โซเชียลมีเดียของผมจะอยู่ข้างล่าง แต่สำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ